สวัสดีครับ ช่องอีสาน ร้อยแปดพันเก้า ก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ครับ ก่อนอื่นครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นแนวทางหวยรัฐบาลเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ มื้อวานนี้บ่ได้ลงครับ มื้อวานนี้ต้องขอโทษ FC หลายๆครับ แบบว่ากลับบ้านครับ ก็ขับรถแบบยาวๆเลยครับ สุดๆเลยครับ แอดก็บ่ไหวครับ ยอมรับว่าเมื่อยอีหลีครับมื้อวานนี่ ก็เลยบ่ได้ลงให้ FC เบิ่งกันครับ ต้องขออภัย FC ที่รอคอยแล้วก็บ่ได้ลงให้เบิ่งครับ ครับ มื้อนี้มาถึงบ้านซองแล้วครับ ก็ลงกันต่อครับ เลขเด่นมื้อนี้ครับ 65348 ครับ 65348 นะครับ วิ่งรูดครับ 6 กับ 5 ครับ วิ่งรูด 2 ตัวเป็น 6 กับ 5 ครับ ถ้าตัวเดียวครับ ตัวเดียวเน้น 6 ครับ ตัวเดียวเน้น 6 ครับ ครับ ชุด 2 ตัวเจาะครับ 53 54 56 58 63 64 68 69 ครับ 63 64 68 69 ตัวเน้นครับ ชุด 3 ตัวครับ ชุด 3 ตัวเป็น 536 853 438 345 648 ครับ มื้อนี้ให้เป็นตัวเน้นครับ มื้อนี้เน้นครับ มื้อนี้เน้นครับ ปกติก็ให้เป็นตัวระวังครับ แต่ว่ามื้อนี้ให้เน้นครับ เน้น 53 63 68 58 ครับ คัดมาครึ่งหนึ่งครับ 4 ตัว เน้น 53 63 68 58 ครับ 3 ตัวกับ 658 ครับ 653 658 ครับ ครับ เป็นแนวทางนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเด้อครับ เบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ หรือว่ามีเลขมักในใจตรงกันก็จัดครับ ถ้าบ่มีบ่ชอบหรือบ่ถูกใจก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยเด้อครับ อย่าลืมกดแชร์ไปให้แอดหลายๆแหน่เด้อครับ หยุดดูๆ FC ก็หายไปเนาะครับก็พยายามกดแชร์ให้แหน่ครับ ครับ สุดท้ายนี่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดีเด้อครับ ปีใหม่นี่ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ